นะสวัสดีครับน้องครับ เปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันสัก สักสองออเดอร์นะ โดยใช้ RSI ด้วยนะครับ อันนี้กราฟเซตตัวขึ้นไปนะครับ มีการยก low ใหม่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปวิ่งอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวดูนิดนึง อ่า ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นเส้นเก่าที่พี่ไอตีไว้ เดี๋ยวพี่ไอเอาออกก่อน อ่ะ รอให้ทะลุแนวต้าน confirm ขึ้นไปทะลุแนวต้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์อ่าเป็นแนวต้านนะครับ เป็นแนวต้านแนวที่พี่ไอลากลงมาเมื่อกี้นะฮะ เป็นแนวต้านใน time frame ใหญ่นะครับอ่า time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น time frame ครึ่งชั่วโมง ซึ่ง อ่าพี่ไอจะใช้สำหรับการ ดูเรื่องของ อ่าแนวรับแนวต้านนะครับ เราจะรอให้ทะลุแนวต้านนี้ไปก่อน นะครับ ถ้ามันไม่สามารถทะลุได้มันกลับลงมานะครับ ทะลุเส้น เจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้มีโอกาสที่แท่งต่อไปจะลงนะครับ ถ้าทะลุ เส้น เจ็ดสิบ ลงมานะฮะ RSI ข้างล่างนะครับ เส้น เจ็ดสิบ คือ RSI ข้างล่าง ดูนะครับ ถ้าทะลุ เจ็ดสิบ ลงมาแล้วเปิดแท่งใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า order sell นะครับ RSI มันฟ้องนะครับ ว่ามันกำลังจะวิ่งลงไปหาเส้น สามสิบ ข้างล่างนะครับ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง ดูนะครับ ดูแท่งนี้ว่าจะปิดแบบไหน ถ้าปิดเบียดไม่ได้ครับ ปิดแบบนี้ไม่ได้นะครับน้องๆ ปิดแบบนี้เข้าไม่ได้ทั้ง sell ทั้ง buy นะครับ รออย่างเดียวครับ จะเข้า buy ต้องรอทะลุแนวต้านนะครับ จะเข้า buy รอทะลุแนวต้าน อ่ะเดี๋ยวรอความชัดเจนสักนิดนึงนะครับ อีกสักหนึ่งแท่งก็น่าจะรู้นะครับว่าตกลงแล้วกราฟจะเอาอยัางไงกันแน่นะฮะ ถ้าทะลุแนว เจ็ดสิบ ลงมานะครับ แปลว่าปริมาณการซื้อนะครับ ณ ช่วงเวลานี้ของตลาดมันสูงเกินไปแล้ว มันก็พร้อมที่จะเกิดการกลับตัวนะครับ มันก็จะวิ่งลงหาเส้น สามสิบ ข้างล่างนะฮะ ดูให้จบแท่งนี้ครับ เอานะครับ เอานะ มีโอกาสที่จะลงต่อค่อนข้างสูงแล้วนะครับ แท่งถัดไปนะครับ มันไปวิ่งอยู่เหนือ อ่า จุด overbought นะครับ ระยะหนึ่งแล้ว พักใหญ่ๆแล้วนะครับ ปริมาณการซื้อ อ่า มันเกินความต้องการของตลาดนะครับ มันก็จะ ก็จะต้องลงแล้วนะครับ กลับตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะรอดูนะครับ แท่งถัดไป ย่อไหม ไม่ย่อนะครับ เปิดแล้วลงเลย พี่ไอกดแล้วนะฮะ อ่ะ มาดูกัน นึกว่าจะ ขึ้นไปให้ได้เข้าออเดอร์ในจุดเข้าที่ดีนะครับ แต่ว่า อ่า ก็ไม่เป็นไรมั่นใจนะครับ ว่ามันจะลงไปหาเส้น สามสิบ ข้างล่างนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไปมันทะลุแนว เจ็ดสิบ ลงมานะฮะ RSI ใช้ดูในเรื่องของจุดกลับตัวค่อนข้างที่จะทรงพลังนะครับ เดี๋ยวพี่ไอจะ ไปที่คู่อื่นนะครับน้องๆ อันนี้ดูแล้วว่า สวยงามนะครับ ตอนนี้สวยงาม แต่ออเดอร์ต่อไปเราจะเข้าไหม คือมันห่างเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า อย่างที่พี่ไอบอกว่าเราต้องเอามาประกอบกับ เทคนิคที่เราใช้อยู่นะครับ อันนั้นมันเป็น basic พื้นฐานนะครับ กราฟถ้าห่างจากเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มากมีโอกาสที่จะหุบเข้าไปหากัน เราก็ ไม่เข้าเนาะ เราจะรอดูก่อนนะครับ มีโอกาสที่เกิดการพักตัว นะครับ ก็ หาจังหวะเข้าหลังแท่งพักตัวเอานะครับ เดี๋ยวไปดูตรงอื่น ดูจุดกลับตัวนะครับ อันนี้มันใช้ดูในเรื่องของจุดกลับตัว อันนี้เป็นยังไง ไม่ได้นะครับ แบบนี้ อันนี้คู่เดิม อ่ะ อันนี้ขึ้นยาวๆ อ้าว อันนี้ดีกว่า อันนี้มันไปไต่อยู่ในจุดตำแหน่งของ Overbought นะครับ ถ้าทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้ เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์ buy นะครับ มีแนวต้านอยู่ตรงนี้หนึ่งแนวนะครับ กราฟขึ้นไปทดสอบเนี่ยนะฮะ มันมาไต่อยู่บนนี้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ระยะหนึ่งแล้ว แต่ถ้ายังไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์ buy นะ ดูนะครับ ทะลุแนวต้านไปได้นะครับ ทะลุแนวต้านไปได้ก็ อ่า โอเค มา พี่ใหญ่กดเข้าไปแล้ว เข้าแค่สองออเดอร์พอนะครับ ก็อย่างที่พี่ไอบอก ถ้ามันวิ่งอยู่เหนือ overbought นะครับ มันก็จะวิ่งอยู่ในโซนนั้นนะครับ เพราะมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็แท่งก่อนหน้ามันทะลุ แนวต้านขึ้นไปได้นะครับ ก็เลยกดเข้าออเดอร์ buy ตามไปอีกทีหนึ่งเมื่อเกิด rejection ที่แนวนะครับ อ่ะ มาดูซิ กดปุ๊บสวนปั๊บนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นไหมนะฮะ อ่ะ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็ แหม มีแรงขายแทรกเข้ามาให้หวัดเสียว โอเค ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ น่าจะวิน ทั้งสองออเดอร์แล้วนะครับ ก็ลากันที่สองออเดอร์ อันนี้ใช้ RSI ในการช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ลากันแค่นี้นะครับ สองออเดอร์รวดนะครับ สวัสดีครับน้องครับ